สิ่งอื่นสิ่งใดแล้วก็ขอบคุณที่สุดก็คือ นักศึกษาพวกเรา
มีความ ผู้ซื้อก็ มีทางเลือกเยอะ
อ่าใช่
โอ้โห กุ้งเต้นเอางี้หลังห้าโมงคุณไปเอา
โอ้ มันกับตายหมดนะพี่เอานี่ทีก่อนนี่ทีก่อน
เชียร์ก่อน
เดี๋ยวเลย
อันนี้
พี่กับจอร์จ อ่าพี่กับจอร์จ มาเลย
แกเราเนี่ย
บางทีแล้วไอ้กุ้งเต้นอ่ะกินแล้วลืมแทนได้หรอ
มันเป็นอาหารที่เรียกน้ำย่อยกันดี
ฮะ
ไปเอา
ไหน เรียนเชิญครับเรียนเชิญนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับยังสวนดอกไม้นะครับ Poly Flower and Market โอ้โห ประเทศไทยสิงคโปร์เห็นคนที่พม่านะครับ ไปเจ็ดสิบบาท อ่ะแบงค์แบงค์นี้เลย
ห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
อ่าจันตีก็มีน้ำใจเอาคืนไปสองร้อยห้าสิบ
ครับก็
แล้วเก็บไว้สองร้อยห้าสิบ
ไม่ให้จันตุ ที เอ็น นะครับพี่ตั้ม
ที่ ที่ พี่ตั้มเสียนเต่าเสียนเต่าเสียนเต่า
อ่ะ เสียนเต่าเสียนเต่าเราแล้ว โอ้โห อันนี้ก็บอกว่าสีสันเสื้อของครูบาอาจารย์เรา
มันอยู่มันอยู่
อ๋อมัน
มันอยู่ชมนุม
มาหา มาหาผัวมัน อ่าน้องๆที่ ซื้อของแล้วมานั่งทานหน้าเวทีได้นะลูกข้างล่าง
มีหลักลูกกามเอ้ยมาลูกกามมันตามสร้างรอด
เออเดินเพื่อสวนสนามเลยทีเดียว
ว่าว่าเนอะเออยกเท้าสูงสูง
นะครับไอ้หยอยผมก็มาแล้วนะครับหยอย เออเดี๋ยวมึงเต้นบนเวทีได้หยอยเออ
ไม่ทักไม่ว่าครับแต่มีอะไรมาเสริมก็ดี
จันจีตั้งแต่ย้ายมาอยู่สามัญนี่รู้สึกสมบูรณ์ขึ้น
ยันตี
ผมเห็นชุดที่น้องเขาขายมีอยู่ชุดนึงอ่ะเหมาะกับอาจารย์เฟิร์นมาก
นะครับการ มาตรการ
มาตรการ
การควบคุมนะครับโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับ
นะครับแต่ถ้าถ่ายเดียวนะครับก็ก็ไม่มีปัญหาเกิดดราม่าในโซเชียลนะครับ เราจัดกิจกรรมวันนี้ นักศึกษาครับเวลาเดินพยายามหลบหลบสายไฟนิดนึงลูก จันตู่ทำไม่ไหว
รู้สึกว่า จุดอื่นมันเริ่มจะโล่งโล่ง
นะครับก็ขอให้ท่านจอดตามจุดที่เราบริการให้จอดนะครับที่จอดมีเยอะแยะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ นะครับร้านนี้ขายมะม่วงเอามะม่วงไปแลกสุกี้ยุคแบ่งปัน
เรา เราต้องช่วยกันนะครับ เรื่องบริหารการจัดการ
ใช่ครับ
นะครับ
ไอศกรีมกะทิทรงเครื่องเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองครับตอนนี้นักท่องเที่ยวเรามาพร้อมกับหมอกควัน <laughs> มาหมอกอาจารย์สุชาตินะครับหัวหน้าหมวดภาษาอังกฤษอาจารย์สุธีปิ่นสมนะฮะอาจารย์วรวิทย์ขาว
ได้เนาะ ขอท็อปวิวกันเนอะ
โอ้ยหลากหลายครับอาจารย์เบิ้มครับ อาจารย์เบิ้มครับผมแนะนำว่าพาทีมงานนะอาจารย์เบิ้มไปเลี้ยงกาแฟ อาจารย์ตู้
ขึ้นสูง
ตอนนี้ตอนนี้มันปลอดภัยยัง
เข้าฟรีกัน ได้ยัง มาวิกพอๆกับมาวิกเลย
แล้วของปีมาเล่นตัวนั้นอ่ะ
วะตกกลางดอย
ขณะนี้ได้มีโอกาสเปิดเรียนออนไซต์ วิไลทำบรรยากาศการเรียน แหล่งเรียนรู้ แห่งใหม่ โดยผู้รับใบอนุญาต อาจารย์ประสิทธิ์ คือสถานที่แห่งนี้ ครูเอง มีชื่อ อยู่ในใจ สวนดอก แหล่งเรียนรู้ สู่ชุมชน เราจะเห็นว่า เทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนา จะ มีโอกาสมาใช้มี แห่งไหน ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ให้เรียนรู้ ภายในชุมชน เพราะฉะนั้น ครูเข้ามาลักษณะในกรุงเทพก็คือมีสวนลุมอยู่ กลางป่าตัน เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนในที่นี้ครูถือว่าพอสมควรแต่เราก็ยังมีสถานที่ที่นี้เป็นจุดจริงที่
เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยกันกับนักแสดง
Let's rock and roll. Can't count, get control, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Hey, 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 bass, boom, I'm ready. Life's sweet as honey, let this beat treat me like money. Things go all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm down, you know I go.
กาดอย่าถอดนะครับ เวลาเดินไปเดินมา
ครับต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นครูติ๋วนะครับจากไทยนิวไอออนนะครับจากไทยรัฐด้วยนะครับ โอ้นี่ครับโอ้เซียนเต่าเรานะฮะชูสูงเลย